สวัสดีจ้า ลูกอีสานสาวอุดร ชาแนล จ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ทอดเนื้อ ปลาแดกปลาแซลมอน กินกับพริกหน่วย มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกัน ข้าวจานใหญ่ อืม ทอดเนื้อกรอบๆ อืม พริกหน่วยกินกับอัน ปลาแดก ปลาแซลมอน อืม อืม เผ็ด อืม มื้อนี้อั่นบ่ได้เฮ็ดแจ่ว เฮ็ดเป็นอัน ตอนจั่งซี้ มากินกับพริก อืม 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 นี่กูบ่กินเด้อผัก อืม แซ่บ เอามากินกับบักพริกหน่วย อืม อืม ว่าแต่ก็ต้องคอยเบิ่งทุกมื้อว่า น้ำ น้ำปลามันสิแห้งบ่นะ เราก็ไปกดลง เดี๋ยวมันสิเน่า บ่ให้เนื้อปลามันลอย มื้อนี้ก็เฮ็ดอีก อืม มื้อนี้ก็อิ่มแล้วจ้า พามากินอัน ปลาแดกปลาแซลมอน เกี่ยงอีกละปลาแดกปลาแซลมอน เอามากินกับบักพริกหน่วยมื้อนี้ กินกับพริกหน่วย แซ่บๆตักมาตอนหนึ่งกะเบิด กับข้าวฮ้อนๆหุงข้าวฮ้อนๆหัวกระสุกวังหนึ่งหั่นก็กินเลย แซ่บๆก็สวัสดีจ้ามีโกวะมีโกวะ หืม ยาดาเนาะนี่หนาวะนี่หนาวะ หืม นี่หนาวะนี่หนาวะสวัสดีค่ะวะลูกนี่นะสวัสดีค่ะวะนี่นะสวัสดีค่ะ นี่นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หืมจะวุ่งหนอน วุ่งหนอน หืม สวัสดีค่ะวันนี้นะสวัสดีค่ะวะ นี่นะสวัสดีค่ะวะลูก สวัสดีค่ะ อายกล้องทีล่ะ หืมอายกล้องทีลูก มื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกอีสานสาวอุดร ชาแนลในเด้อจ้า สวัสดีจ้า